สวัสดีจ้าพี่น้อง กล้องอีนางมั่วอีกแก สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนเนาะค่ะเนาะ อีนางจะขับรถ กำลังจะขับรถไปเฮ็ดงานค่ะ กำลังจะขับรถไปทำงาน แต่ว่ามาแวะเบิ่งเรือพ่อใหญ่ก่อน พ่อใหญ่เพิ่นเอาเรือลงแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาเรือลงท่าแล้ว แล้วขับเรือออกเรือหาตกปลานี่สองสามเทื่อละ เรือใหม่ลาวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นี่พ่อใหญ่เพิ่นจะออกเรือตกปลากับหลานชายลาว อีนางบ่ได้ไปนำ เพราะว่าอีนางจะไปเฮ็ดงาน สวัสดีพี่ๆน้องๆ วันเสาร์เนาะค่ะเนาะ วันเสาร์ พ่อใหญ่ยังบ่ทันมาถึงดอก ลาวไปฮับหลานลาวอยู่ บ่แม่นคันนี้บ่ บ่แม่น อีนางสิถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆน้องๆเบิ่งรอบๆเนาะค่ะเนาะ นี่บรรยากาศหมู่บ้านฟุสลันส์วอล์กเนาะค่ะเนาะ แถวบ้านอีนางนี่แหละพี่น้อง บ้านอีนางไกลจากฟุสลันส์วอล์กนี่ประมาณ 10 นาทีเนาะค่ะเนาะ ประมาณ 10 นาทีนี่แหละ อันนี้ท่าเรือ ที่จอดเรือ อันนั้นเป็นโรงงาน โรงงานอะไรไม่รู้ แล้วก็อันนั้นเป็นโรงงานกลูบาส โรงงานเกี่ยวกับอะไรไม่รู้ค่ะ <laughs> เป็นโรงงานเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นสถานที่จอดเรือ ทุกเรือที่มาจอดอยู่นี่เสียค่าเช่าพี่น้องค่ะ เสียค่าเช่ายัง พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าเสียปีละ 10,000 โครนเนาะค่ะเนาะ อีนางจะพาพี่น้องลงไปเบิ่งเรือข้างล่าง นางจอดเอาหน้าออกมาทางโพดบ่ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวอีนางก็ออกแล้ว เดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นก็ขับรถมา ลงทางใดเนาะนี่เนาะ พ่อใหญ่ยังมาบ่ฮอดดอก อีนางขับรถออกจากนี่ประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยง เที่ยงกว่าจะบ่ายโมงแล้วล่ะ อีนางพอมีเวลาอยู่ มาเบิ่งเรือพ่อใหญ่จักหน่อยหนึ่ง อากาศมื้อนี้ดีค่ะ ลบ 10 เอ้ย บ่ อากาศบ่ติดลบ อากาศอยู่ที่ 10 องศา อากาศอยู่ที่ 10 องศา บ่มีลมพี่น้อง บ่มีลมก็บ่มีแดด แต่ก็อากาศคือแบบว่าโอเคอะ ถึงจะไม่มีแดดแต่อากาศก็โอเค โอ้ย นางเว้าติดๆขัดๆพี่น้อง นี่ บ่รู้ว่ามีหอย มีกุ้ง มีปู มีปลาบ่ <laughs> ตรงนี้ อีนางว่าสิซื้ออันตะแกรงกรงแบบกรงอะนะ เอามาหย่อนลงเพื่อมีปูพี่น้อง เพื่อมีปูขนมปัง น้ำใสอยู่ค่ะ น้ำถือว่านิ่งอยู่ บ่ค่อยมีลม ก็เลยคลื่นก็เลยบ่หลาย ข้างล่างมีแต่อันปะการังพี่น้อง แต่อีนางคิดว่ามันก็น่าจะมีแบบว่ามีปูแน่นั่นละ เดี๋ยวไปหาซื้อสวิงมาสอนกุ้งนำ กุ้งฝอย <laughs> ไอ้เรือที่มาจอดอยู่นี่ นี่ก็คือเสียค่าเช่านะพี่น้องเนาะ อันนั้นเรือพ่อใหญ่ เรือพ่อใหญ่ลำนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะออกเรือตกปลากับหลานชายเรา หลานชายเราก็มักออก มักตกปลาคือกัน อีนางบ่ได้ไปนำ ตั้งแต่ซื้อเรือลำนี้มา อีนางยังบ่ทันได้มีโอกาสออกเรือตกปลากับพ่อใหญ่เลยพี่น้องค่ะ <laughs> โอ้ย เรือใหม่ อีนางบ่ค่อยมักที่นั่งดอก เพราะว่าที่นั่งมันเป็นแค่ตรงนั้น เรือเก่ามัน เรืออันลำเก่าก็ยังเป็นแบบว่า เป็นเบาะนุ่มๆ เป็นเบาะโซฟานะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันเป็นเบาะแบบนั้นมา บ่เป็นหยังดอกค่ะ เดี๋ยวเฮาซื้อเบาะมาเปลี่ยนได้ พ่อใหญ่เพิ่นมักที่แบบว่าข้างหน้ากว้าง ข้างหลังกว้าง เวลายืนตกปลาเนี่ยค่ะ ข้างหน้ากว้าง ข้างหลังกว้าง เห็นบ่ เออ เรือลำนี้เป็นเรือสำหรับหาปลาเนาะค่ะเนาะ บ่สามารถที่จะนอนได้ นอนได้อยู่ถ้าเกิดว่าอากาศดีๆ แล้วเฮาทำความสะอาด แล้วก็เอาเบาะมาวาง แล้วก็กางเต็นท์จักหน่อย ก็พอได้อยู่ เห็นปะ โอ้ย อากาศดีแฮงพี่น้องมื้อนี้ พ่อใหญ่คือยังบ่มาเนาะนี่เนาะ อากาศดีมากๆ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศรอบๆ พี่น้อง วันเสาร์ก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องค่ะ วันเสาร์ไปทำงานเหมือนเดิม เสื้อในอีนางนี่มีแต่โตพังๆ พี่น้อง ยังบ่ทันได้ซื้อใหม่อยู่ มีเงิน เฮ็ดงานหลาย มีเงินก็บ่ได้ซื้อชุดชั้นในใหม่จักเทื่อพี่น้องค่ะ <laughs> อีหลีเด้ เพราะอีนางใส่เสื้อในชนิดที่แบบว่า มีโครงเนาะ มีโครงเหล็ก โครงเหล็กหักทุกโต ตอนนี้อีนางมีเสื้อในอยู่ประมาณสี่ห้าโต เก่าเบิดซุโต ยังบ่ทันได้ซื้อใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย ฝากให้ทางบ้านทางไทยซื้อมาให้ แต่เบิ่งแล้วสงสัยสิน้อย สิใส่บ่ได้ เดี๋ยวรอถ้าเบิ่งก่อน ถ้าใส่บ่ได้อีหลีก็เดี๋ยวซื้อใหม่อยู่นี่สักสองสามโต ถึงน้ำก็ใสอยู่เด้ อ้าว พ่อใหญ่ไปทางใดเนาะ คือบ่มาจักเทื่อ สิได้พ้อกันบ่เนาะ บ่แม่นอีนางสิได้ไปก่อนบ่ มาบ่ฮอดจักเทื่อ ลาวขับรถออกมาก่อนหน้าอีนางเด้ ลาวไปแวะรับหลานลาวทางใดดูนี่ โอ้ย หมู่อีนางบอกว่าเสียดายเนาะ แม่กับน้องมา บ่แม่นช่วงที่แบบว่าช่วงหาเห็ดว่าซั่น น่าสิให้มาช่วงหาเห็ดว่าซั่น ก็เลยว่า โอ้ย แต่ละช่วง ค่าวีซ่ามันก็บ่เท่ากันนะ นึกว่า ไปนั่งรอในรถก่อน กินข้าวมาเลยเด้อตอนเช้านี่ โอ้ย โอ้ย ว่าสิไปหาซื้อขากล้อง ขากล้องติดกับรถ ติดกับแม่ข้างหน้า หน้ารถน่ะ เพื่อขับรถจะถ่ายคลิปไลฟ์สดแหน่จักหน่อย กินยาชูกำลัง <laughs> เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง มันจะเป็นรสผลไม้พี่น้อง อันนี้ก็จะคล้ายๆแบบว่า เหมือนน้ำส้ม เหมือนกินน้ำส้มค่ะ เหมือนเอ็มร้อย เหมือนกระทิงแดงบ้านเฮาแหละ แต่ว่าเอ็มร้อยกระทิงแดงของเฮามันจะแรงกว่า อันนี้มันจะออกรสชาติแบบว่ารสชาติเหมือนผลไม้ เหมือนน้ำส้มอะนะ เหมือนน้ำส้มแฟนต้านะพี่น้อง